สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ด สวัสดีในรอบก่อนเที่ยง สวัสดีรอบก่อนเที่ยงเห็นแต่เพิ่นติดรถใหญ่รถหรือว่าแดนเซอร์เพิ่นมา สงสัยสิพากันมีการแต่งตัวเฮ็ดกิจกรรม พี่น้อง เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน เพิ่นพากันเฮ็ดหยังกันแน่แล้วตอนนี้เพราะว่าต้าวเบิร์ดนอนเขาก็ตื่นครับ นอนต่อเขาก็ตื่นซั่นเด้ บรรยากาศมันได้ บรรยากาศมันโอเคเลย โอ้พากันถอยรถถอยนั่นถอยนี่ออกแล้ว เตรียมตัวแล้วตัวนี้ เอา กระเป๋าขาดจ้ำบัดนี้ มาไผมาอยู่ดีกระเป๋าขาดจ้ำ โอ้พากันเตรียมตัวแล้วพากันเตรียมตัวแล้ว นี่แล้วสีม่วงนี่แหละ เอาเงินเนี่ย มีเงิน มีเงินทอนอยู่อ่ะเงินทอนอยู่อ่ะ สี่สิบบาท เดี๋ยวไปซื้อยาพอดี โอ้ขอบคุณครับ นี่อีก อัน เจ็บขาห่วย คือจังนิ้วมันส้นนี่แหละ นี่เนี่ยเปลี่ยนได้ไหม ยึดข้างขวาตำข้างซ้าย
แม่นแม่นแม่น
เอาผู้ละเมาใช่ผู้ละเมา
ทีมงานแล้ว
ทีมงานล่ะ
แม่นเก่งแล้ว
โอ้ยปะ
ทีมงานแล้วเงินที่จ่ายลูกน้องก็บ่มี
เห็นเห็นมาเห็นมาแต่เช้าพุ่นก็ก็แก๊กแก๊กแต่เช้าพุ่น
จำนั่นละ
เออ
นั่นซื่อๆล้มเหลวล้มเหลว
โอ้ยปะ ร่มอยู่ อ่ะถอยถอยถอย ลูกพี่ลูกน้องมันหยอกกันครับลูกพี่ลูกน้องมันหยอกกัน ม้วนม้วนตัวคูณอยู่ โอ้ครูปอจัดสถานที่แล้ว โอ้ยนี่เด้ฉัน โอ้ยลูกน้องเว่าพื้นอยู่มึงยันเนี่ย ลูกน้องเว่าพื้นมาถิ่มงานแล้วฉัน โอ้
อ่า คุ้มอยู่แถวนี้ละคุ้มไปเบิดแล้วคุ้มนายงาน
โอ้ โอ้ยเล่าที่เล่าอยู่เล่ามาจากการดังด้านรถจอดรถจอดล่า
ก็บ่เดินหน้ามาผมหมายเอ้ย เดินหน้ามาเลย
โอ้ แอดมินสมหมาย พากันเริ่มเอาเอาทยอยเอารถออกไปจอดข้างนอกครับเพราะว่าเขาจะกินเลี้ยงกันอยู่ข้างในนี่แหละ ถอยถอยถอย อาจารย์นักดนตรีเขาไปใส่เบิดบุญล่ะ อาจารย์นักดนตรีเขาไม่เห็นจักคนเลย เนี่ยโอ้ แบ่งรถไฟฟ้าฟ้านี่แบ่ง แบ่ง รถไฟฟ้าฟ้าเนี่ย บ่เคยเห็นจักเที่ยวปะ โอ้เฮ็ดหยังกันเนี่ย
ตามสีตามสี
โอ้สร้างสีตัวนี่
เราจะไม่หยุดทำงาน
โอ้ยเอาของแท้มาเลยตัวเนี่ย
ได้เอาในจ็อบเทรนนิ่ง
โอ้
เพราะว่าหน้างานอย่างเดียวเลย ตั้งมาจากไปเลย ปล่อยเปียกไปเลย
โอ้
โอ้ยมาก็ตั้งมาจากหมองที่ไล่โพดหมองดีกว่านี้เนี่ย มาจากปล่อยเป็ดวันนี้ไหม
ไหนมากว่าเป็น ว่าผมคิดเองไม่ใช่เราเขาว่าคนเดียวเลย เอาไปต่อไปเรื่องของ ดูว่าเอาไปต่อคู่กันอย่างนี้ มาไอ้ที่จอนี้
ส่วนรถแห่เขาจะเข้าใน เขาก็จะมีรถแห่ครับรถแห่ลำเพิ่นเต้ยเสด็จ พี่น้องสนสนใจโทรติดต่อได้ครับศูนย์เก้าหก เก้าเก้าหกห้าเก้าหกเก้า ระบบเสียงชอช้างมิวสิก ช้างออดิโอซิสเต็มครับพี่น้อง โอ้มาตรฐานแอดมินสมหมายมา เอาทายดีวะ มาตรฐานแอดมินสมหมาย พายกระเป๋ามากระเป๋ากระขาดจำมันเนี่ยโอ้ยเจ้ากระเป๋าใส่พายบัดเนี่ย ตาย เฮ้ย เอ้ย โอ้ปัญหาดี พอเจอกระเป๋าใส่พายเนี่ย กระเป๋าขาดพี่น้อง กระเป๋าขาดละ ตายครับ เนี่ยพี่น้อง ว่าจะออกไปข้างนอกสันดิตอนแรกว่าจะออกไป ซื้อยาอยู่ ร้านขายยาประจำเถอะดอก ซื้อยามาแล้วมาไว้กิน มาไว้ถ้าลงกรุงเทพพร้อมสันดิความหมาย พายกระเป๋ามาจังไดกระเป๋าบักขาดคาบาไหลซ้ำบัดนี้ โอ้ยเนาะ ยังบ่มีกระเป๋าพายเด้อ บ่ค่อยมีกระเป๋าพายพี่น้องบ่ค่อยมีบ่ค่อยได้ซื้อกระเป๋าพาย ข้างกันเลยบ่มีกระเป๋าสำรองไว้ อันนี้เจ้าของให้ติดเป็นคนพายกระเป๋า เป็นคนมักพายกระเป๋าแต่ว่าบ่ได้ซื้อกระเป๋าพายข้างไว้ งึดบ่พี่น้องว่า อื้อ ไอ้ไก่จะกินข้าวไปเนี่ย
เจ้าว่าเอาสิมีเลี้ยงแต่เช้า หาของไว้บ่ได้
แต่เถียงซ้อนุชแล้วเป็นคนว่าเนาะ ผู้ใดก็บ่แม่นเอิ้นบ่แม่นซ้อนุชครูปอบ่ ในกลุ่มมันเขาเจ้าสิเริ่มเริ่มเที่ยงว่าซั่น
กินเลี้ยงก็สิบ่แลงพุ่นบ่
นั่นแหละ โอ้ยกระเป๋าขาดซ้ำเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ไปห้องเพลงอยู่ไหนนะลำซิ่งอยู่ไสล่ะ
เราไปลำซิ่ง โอ้ยเราขยันเด้เพิ่นไอ้วรชัย คือว่าละคนเรามันจำเป็นต้องใช้เงิน
ช่วงกำลังได้
แม่นสิได้ แม่นคนก็ช่วงกำลัง ช่วงกำลังหาเงินได้น่ะหาไว้โลด คน เลานิสัยดีไอ้วรชัย นิสัยดี มีทิปมีหยังเลาก็ให้ คันแม่นเลาอั่นได้ แบ่งปันหมู่ เบิ่งเลารถได้รถใหม่นี่เป็นหยัง ซื้อรถใหม่คันหนึ่ง เอ้าพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขออนุญาตไปข้างนอกก่อน หาซื้อยอกซื้อยาก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม